ครับวันนี้ผมจะ แนะนำวิธีการป้อนอาหารลูกนกนะครับ ลูกนกตัวเล็กๆนะครับที่หล่นมานะครับ หรือแม่ทิ้งนะฮะครับวันนี้ผมจะ แนะนำวิธีการป้อนอาหารลูกนกนะครับ ลูกนกตัวเล็กๆนะครับที่หล่นมานะครับ หรือแม่ทิ้งนะฮะอันนี้วิธีป้อนนะครับ ก็ผมจะมีอาหารไก่เป็นผงๆนะครับ แล้วก็ถุงพลาสติก นะฮะถุงพลาสติกตรงนี้ผมก็จะเจาะรูไว้ นะครับทะลุได้นะครับ ผมก็จะใส่ นี่ก่อนเลยอาหารไก่ลงไปก่อน ครับใส่อาหารไก่ลงไปแล้วปั๊บ ผมก็จะเติมน้ำ ลงไปจู้ เติมน้ำแล้วก็ผมก็คน ให้เขาเข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน แล้วคน ให้พอดีอย่าให้หนืดเกินไปกำลัง แฉะๆนะครับ เหมือนกับอาหารที่อยู่ในปากนกแบบเดียวกันเลย นะฮะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เนี่ยนะครับเราก็เอา นะครับ นะฮะเนี่ย นก นะฮะมา ให้เขากิน ครับ แล้วก็แหย่ปากเข้าไปในนี้ นะครับในรูที่เราเจาะไว้แหย่ปากเข้าไปนะครับอ้าวดูนะครับ ผมแหย่ปากนกเข้าไปแล้วนกก็สัมผัสอาหาร นะครับนกก็สัมผัสอาหารเขาก็จะดูดอัตโนมัติเลย นะครับดูนกดูดนะครับเห็นไหม นี่เพิ่งป้อนครั้งแรกเลยนะครับวันแรกเลยนะนก เนี่ย นะครับเขาก็จะดูด เห็นไหมครับเห็นไหมครับเขาจะดูดอาหารแล้วเขารู้แล้วว่านี่คือ แหล่งอาหารของเขานะครับ นี่ผมจะเติมน้ำอีกหน่อย นกก็กินอร่อยเลย นะ ฮะกินอร่อยเลย ก็จะดู นะครับดูจุ๊บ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  นะฮะ ก็ดูดกินก็เองแบบนี้เลย เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เฉพาะนกพิราบนกเขานะฮะ นก ที่กินเมล็ดพืชนะครับเนี่ย เจอนกพิราบเจอนกเขาตกลงมานะครับจากตึกจากอะไรเนี่ยก็ช่วยเหลือแบบนี้ นะครับเนี่ยให้เขากินอย่างเงี้ย นะครับ เขาก็จะดูดเขาเองไม่รู้ว่าปากแม่เขา ที่ไหนได้ถุงพลาสติกหลอกลวงครับนักมายากลหลอกลวงครับ ให้กับนกก็ยังหลอกลวงให้นกกินเลยครับ เติมลงไปอ้าวปลาปลาปลา แบบนี้นะครับแล้วก็ซอยใหญ่เลยครับ มันก็จะกินใหญ่เลยครับ มันจะดูดจุ๊บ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 ของเขา ความอร่อยอร่อย ก็เอาวิธีนี้ไปใช้นะครับเนี่ยให้นก นะครับเนี่ยให้นกดูดเงี้ยนะครับ เอาวิธีของฟิลิปไปใช้ง่ายๆนะครับ เจอนกเจออะไรตอนนี้สบายใจแล้วเอาเลี้ยงรอดแล้วสบายใจแล้วนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกกันนะครับที่ผมป้อนตัวนี้นะครับเนี่ย นะฮะ เนี่ย วันแรกของเขาเลยนะครับ แต่ป้อนมาเยอะแล้วป้อนเป็นสิบสิบตัวแล้วครับ เกือบ100ตัวแล้วล่ะป้อนอ่ะเนี่ยมันก็จะดูดเขา กิน นี่เราจะรู้ได้ไงนกอิ่มไม่อิ่มเราก็ดูตรงกระเพาะเขาตรงนี้นะครับนะฮะ เนี่ยอาหารก็จะมากองอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เขาหิวเราทำอีกเขาก็จะดูดกินอีก ครับก็ง่ายๆนะครับเวลาเราเจอ นกหล่นนะครับก็เนี่ย ทำอาหารแบบผมนะครับก็ปากนกแหย่ก็ไปเลยนะครับ นะครับ นะครับแหย่ก็ไปเลยนะครับแหย่ไปปั๊บเขาก็จะดูด นะครับ นี่อร่อยเลยทีนี้อร่อยเลย ครับมันก็จะดูดก็เองเราไม่ต้องทำอะไรเนี่ยถือเอาไว้ กระโดดอร่อยอร่อยของเขาครับเขาก็ดูดเข้าไปเรื่อยๆโอ้โหนี่ก็เพาะใหญ่เลยเห็นไหม ครับง่ายๆครับนะฮะตอนนี้เจอนกหล่นลงมานะครับจากหลังคาจากต้นไม้ นะครับถ้าไม่มีอาหารไก่ก็เอาข้าวสวยก็ได้ครับนะบด นะครับแล้วก็ใส่น้ำนะครับก็เหมือนกันนะครับ เอาเลยเอาเลย ก็แล้วจะกินวันหนึ่งกี่มื้อครับ วันหนึ่ง2 มื้อก็พอครับนะฮะเช้าเย็นแค่นั้นพอ อิ่มไหมอิ่มไหม อิ่มไหมอิ่มไหม อิ่มไหมลูกอิ่มไหม อร่อยไหมโอ้โหเต็มเลยครับกระเพาะเต็มเลย ตอนนี้กระเพาะโอ้โหดูดิครับนั่นเห็นไหมเต็มเลยว้าว ว้าว ครับ นกกระตั้วเรียกครับนกกระตั้วเรียกป้า ว้านะครับหลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดหน่อยครับเช็ดให้เขานะครับ เช็ดให้เขา เช็ดให้หล่อให้หล่อ ครับนี่ก็เป็นวิธีการนะครับป้อนนกแรกเกิดทำยังไงวิธีง่ายๆนะครับวันนี้ฟิลิปลาไปก่อนครับจะเลี้ยงก็อย่าลืมเรียก นางฟ้ามายากลนะครับกลับไปก่อนครับสวัสดีครับ ดูการสะกดจิต
หนึ่ง สวัสดีค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลค่ะ ทอยค่ะ มดค่ะ พึ่งค่ะ ลูกตาลค่ะ